ดีครับ อาจารย์เบิ้มหน้าแพรมาอีกแล้วครับ วันนี้แบ่งปันกัน ครับได้มานะครับ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับ ตะกั่วลองพิมพ์สองสี่แปดสองแท้แน่นอนครับ มาเปิดกันนะครับ สนใจนะครับดูรายละเอียดนี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์สองสี่แปดสอง นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกันราคาเบาๆนะครับ สภาพสวยครับ ภาพเก่าตาอายุนะครับ เปิดกันเอาไว้ที่ หกพัน บาทนะครับ เพราะราคาเล่นกัน สองหมื่น เลยนะครับ นี่เราเปิดกันนะครับ หกพัน บาทพอนะครับ รับรองแท้แน่นอนนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ปีสองสี่แปดสองนะครับ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ นะครับ สนใจทักมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อาร์ ตัวเล็กครับ หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ แบ่งปันกันครับ เราได้อะไรดีมาเราก็แบ่งปันกันนะครับ นะครับ นะครับแท้แน่นอนนะครับ ครับเปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะครับ สนใจทักมานะครับ คุยกันได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ตัวเล็ก หนึ่งเก้าหกแปด ครับ อาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับ สวัสดีครับ